เคลียร์พอดีเลย
โดนเลยอ่ะ
เคลียร์แล้วเย่
เฮ้ยไม่ใช่เพราะกูหรอมั้งหรือเพราะกูวะ
ทำอะไรวะ
เพราะกูล้อมึงเยอะไป
ไอ้เฮียมึงหยุดกูบอกว่ากูถ่ายคลิปแล้ว
ไอ้เหี้ยเรื่องแม่งอดีต
โหเฮียภาพแม่งเขีย
จ้ะ
ใหญ่ใหญ่ไอ้เหี้ยใหญ่เดี๋ยวร่วง
จะล้มไหม เอานะครับเอานะครับตอนนี้
บอลอยู่ไหนวะ
เป็นเวลาแรกนะครับเวลาวินาทีแรกๆเลย ก็ผมทำหน้าที่ทำอะไรไม่รู้
เฮียแม่งชัดสัตว์อะ
บรรยายมั้ง
แม่งชัดดีว่ะ
เอาละครับตอนนี้ทีมสีน้ำเงินคือใครไม่รู้กำลังวิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไปส่งไปให้ข้างหน้าข้างหน้าหลุดออกมาแล้วครับ แต่ว่าวิ่งขึ้นไป
หลุดอะไรล่ะมึง วิ่งไม่ทันพักทีนึงนิดหน่อย
โกรับได้อย่างเฉียดฉิวนะครับตอนนี้
โกแม่งเสื้อเดียวกันเลยนี่หว่า
โกส่งไปให้กับกองหลังหนึ่งคนมีคนมาแย่งแต่ว่าโยนขึ้นไปโยนขึ้นไปให้กับไทม์น้องไทม์น้องไทม์จับบอลได้แต่หลุดนิดหน่อยแล้วก็หลบไปให้กับน้องโยน้องโยน้องโย
ชี้ชื่อไม่ออก
น้องโยส่งไปครับน้องโยส่งไป
โอ้ยเฮียคันตีน
แต่อัดกันเล็กน้อยครับตอนนี้ใครไม่รู้ครับใครไม่รู้ทีมยอดยาครับเดินขึ้นไปข้างหน้า
มันขาด
โยนขึ้นไป
ไอ้เฮียมึงอย่าเดินไปมาดิ
ทำไมต้องรำคาญด้วยอ่ะ
ข้ามไป
เอาละครับเปม จริงเหรอ
ไอ้สัตว์
ใช่ไหมเหรอ มึงก็รู้ว่ากูไม่แคร์
เยี่ยนนท์
แม่งไม่เรียนอ่ะเซ็งสัตว์อยากชาร์จแบต ไม่มีใครดูมือถือให้
เขาให้ทำอะไรอะแก
ซื้อที่ร้านสำรองสิมึง
ทำจริงป่ะ
เฮ้ยมึงอย่าแกล้งบัลไลเยียเดี๋ยวกลางปีกใส่มึงหรอก
อะไรคือบัสไลเยียวะ ทำไมบัสไลเยีย ทำไมบัสไลเยีย
คุยงานกันอยู่ไอ้เหี้ยนี่
ก็อยากรู้อ่ะ
เย็บภาคบอลต่อไปเยอะๆเวลาไล่
โอ้ยไอ้เหี้ยโดนกู เหี้ยล้ม
เอาละครับนุกกี้
นุกโดนลุมนุกโดนลุม
ได้บอล นุกกี้โดนลุม นุกกี้โยนออกไป
ว่า ทำไมวะ เหี้ยอะไรวะมันคือเหี้ยอะไรวะ
ไปกินด้วย
ช็อกโกแลตป่ะ ช็อกโกแลตป่ะ ผลไม้นี่ว่ะเฮียไม่เอาเลย
ป้อนกูดิเอามาให้กูแดกอันนึง
คืออะไรอ่ะอี
ผลไม้พ่อมึงบ้าเปล่า
ถ้าชอบเอา
อะไรวะนัทไว้ครับ
ถ้าเป็นผลไม้ยังไม่กิน
เขาได้กินช็อกโกแลต ช็อกโกแลตจริงด้วย อย่านะมึงกูตบนี่เลยนะ
อะไร
ขาย ของแม่งของโลกไอ้ห่า
เฮ้ยบอลหมดเหรอ
นี่ขายก็ขายถ้ามึงอยากถ่ายอยู่ป่าวะ
<laughs> กล้องแม่งดีเว้ย แม่งกันสั่นด้วยเฮีย
ตอนนี้นนท์กำลังว่างครับนนท์ว่าง
ถ่ายโก
อันนึงไอ้เฮียมันกำลังมา
อ๋อครับ
ว่างแล้วไงละมึงเป็นไงล่ะ
เพื่อนบุกไปข้างหน้าเอ้ยไม่ใช่
แดงดิเฮีย
ถ้าเข้าไอ้เฮียนนท์มันจะโดนด่าวะ
โดนดิเฮีย
ก็โดนนิดนึงแหละเฮีย
ไม่ได้โดนหรอกแค่แบบล้อเล่น
แต่ถ้าเป็นกูอ่ะกูเล่นกูผิดเลย
เออจริง
กูโทษโก
ๆตัวนึงอ่ะ
เพื่อนมันกูนะเว้ยถ้าคนอื่นโทษนะ
มึงเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่
มึงบ่นเนี่ย
เฮ้ยบอลมันเป็นอะไรวะ เงียบ
มึงไม่น่านับถือ มึงไม่เหมือนพระเจ้าลงมาเกิด
มึงก็เกินไป
แต่กูพูดเรื่องจริง
เชียโรดเชียโรด
เอาครับเปรมได้บอลเปรมได้บอลแล้วโยนเข้าไปข้างหน้า ตอนนี้ใครไม่รู้วิ่งขึ้นมาสามมาสามแล้วก็โยนลงไป ใครวะเนี่ยเฮ้ยมันไม่มี feel ว่ะ
ไอ้เย็นเฮียแดดแม่งร้อนอ่ะ ก็ลมเลย
JR ป่ะน่ะ
ใช่ มึงดูกล้องแม่งดีแม่งนิ่งนะเว้ย
เออนิ่งสัตว์
เนี่ย
เออว่ะเฮียโคตรนิ่งอ่ะ
แม่งกันสั่นเฮีย
เราเล่นนะ
ว่าเลือดออกปาก ไม่
อย่านะ
มึงก็รู้กูเหลวแค่ไหน
อะไรนะชื่ออะไรนะ
โยตัน
อะไรคือโยตันวะนั่นโบตัน
มันเขียนว่าโยตัน
เอาจริงเหรอ
ไม่รู้พูด
โยธนัทไอ้ฮา
นัดยังไงของมึง
อ่านไงให้ได้
นั่นแหละดิ
แล้วมันอ่านว่าอะไรวะ
PRN อ่ะ
อย่าเดี๋ยวล้ม
ไอ้ที่น้องสาวนี่แม่งชื่อแปลกๆด้วย PYN
ปกติเขาที่อะไร
ฮะ อยู่นี่อ๋อ
อร่อยดีนะ
ทำไมมึงเข้ามายืนตรงนี้วะ
มันอร่อยมาก
อร่อยอ่ะ
ยืนไม่ได้ไงวะ
เอ้กูดิ
มึงคือน้องรหัสกูแบบกินเยอะมาก
แต่ไอ้ยี่ห้อนี้แม่งแพง
ขอชิ้นหนึงดิ
เขาเคยซื้อแบบเป็นแผ่นๆขอก่อน
ข้อที่แกเอามาให้
ขอก่อนก่อน
บางข้าวสังคม
มึงป้อนมึงก็บอกกูเลย
ชอบอีฟก็ชอบ
อ๋อเยี่ยหวานๆน่ะ
ใช่แล้ว ฮะ อีฟใช้อีฟแทนตัวเอียบไม่ได้เหรอ ทำไมอ่ะ เฮ้ยชอบเสียงว่ะ ขอใหม่เด้อ แกรู้จักไอ้นั้นป่ะ ไอ้ประธานเชียร์บอลอะไรนั่นน่ะ
เด็กผี
ไอ้ พี่อะ พี่อะไรนะ พี่อะเร่งเราฉันสิ อะไรวะ
เร่งเรา
อ๋อ
ไอ้เฮียนั่นน่ะนะ
เออน่ะก็ไม่รู้จักอ่ะเด็ก
จะกลับละแจกหมด
บ้าป่ะ เงาดอกไม้ไปด้วยในกระเป๋าในเตียงกูเฮ้ยเฮียเฮียเฮีย สัตว์เอ้ย
สวัสดี อย่าถ่ายใกล้
ไม่ทันไรเฮียมึงทักเอง
ยอยาจะแพ้หรือเปล่า
เสียงไม่ฮาด้วยวะ
ไม่หรอกเพราะมีต้นยืนอยู่ตรงนั้น
ครับต้น
JR เหรอใครว่าเปรมเหรอทำไมเปรมหน้าเหมือน
มันจะ JR นี่ไงล่ะ
ขอโทษนะเปรมเดี๋ยวแม่งไปดูคลิปแล้วโกรธ
ไอ้เฮียนี่พูดมากดีเว้ย
เปรมหลอกกว่าเยอะ
ไอ้เนี่ยพูดมาก
ไม่
เกี่ยวไง
นี่ครับ
ใครใคร
หล่อตัวจริง
ฮะ ใครวะ
หล่อตัวจริงเดินอยู่นี่
พี่แต่กูอยากเป็นกรรมการฟุตบอลเลย
น้องกูก็เล่นบอล เชียร์แม่งเริ่มเล่นแล้ว
น้องที่เก่งกว่ามึงทุกอย่างนะ
อุ้ย
คนหนี
แรง
คนหนี
มึงกลับแล้วเหรอเฮ้ยหลบดิเฮ้ย ดูที่นนท์ดูที่นนท์ เย็ด ไอ้เฮียนนท์ไอ้สัตว์
แม่งทิ้งโกเลยใช่ไหม ประตูมีไว้ทำ
แม่รู้ไหม
แม่กูชอบท่าแม่งว่ะ
เอาแล้ว ชอบท่าใคร ชอบหน้า
เย้ สัตว์
ยอยาแม่งเหนือ
มีเขาเชียร์อยู่
เลยแล้วกัน
มึงกลับทำเฮียอะไร
ตัวจริง
เดี๋ยวมึงกลับดีเดี๋ยวก็จบแล้ว
โมเล่นไปกี่นาทีเอง
ไอ้ห่าเลยครึ่งชั่วโมงก็จบแล้ว
เชียร์เชลซีมา
เฮ้ยจริงเหรอ
ไม่จริง40 นาทีเดี๋ยววอร์มพักอีก
มาเท่าไหร่วะไม่ได้ดู
1-0
ชนะ
เชลซีนำเชลซีชนะ
บ้าแข่งหรือแข่งเรา
ยางมา
มีตอเลสป่ะ
ไม่มา
ตอนเลยไม่มา
เฮ้ยเทอรี่มาก็พออะไรอ่ะ
นักเตะทีมชาติ
บ้า
มันไปเตะสเปนมาไง
เทอรี่ไง
มันเลยไม่มา
เทอรี่ก็มาไม่
เชลซีมา
เออแค่เทอรี่มาพอแล้ว
เทอรี่ไม่มาได้ไง
อย่างลูนี่ยังไม่มาเลย
หนูนี่มันเจ็บอ่ะ มันมาแล้วแต่มันเจ็บมัน
เดี๋ยวแม่งหายไป
เทอซี่อ่ะ
แดกเหี้ยอะไร
เทอซี่
เชลซีไม่มา
เห็นปะ
คนไทยแม่งแบบรู้เหรอ
มึงดูเฮียไทม์มึงดูเฮียไทม์ไอ้สัตว์ นั่นไง
ทำไมมันโอ้
โอ้อะไรละมึง
ปวดท้อง ทำไมมันดูพริ้วไหว ปวดท้องไอ้ตุนตุน คุณยังไม่มา ตุนหอมจริงเว้ย
ซูมเหนื่อยเลยเฮีย
เหรอเล่นอยู่คนเดียวเงี้ยเหรอ
แม่งมันดีวะ <laughs> กูร้อนแล้วเนี่ย
เจ็ด
เฮ้ยโอดี้
เจ็ดก็โหดแต่กัปตันโหดสุดเนี่ย เอออยู่ไหนวะกัปตันก็เป็นกัปตันทีมไงมึงก็หาใส่เนี่ย
ไอ้ที่ยืมมือถือก่อนมึงโทรหาแม่ไม่ติดเลย
<laughs> พรุ่งนี้มีส่งอะไรปะวะ
ไม่รู้
กูได้ทำวิดีโออย่างเดียว
วิดีโออะไรวะ
ไอ้เฮียนี่แหละ
เอาวันนี้ไม่มีเขมมาเต็งเลย
เฮ้ยมึงไม่มีเคมเหรอกูฟ้องนะเว้ย
ไอ้แกกับกี่โมง
เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียว
แล้วมึง
เดี๋ยวมีหน้ามีไม่
รอเล่นรอเล่น
ผมมือถือบอสจะ
อะไรพี่เย็บ
นอนทำ
มึงอยู่อย่างเงี้ย
น้ำเหรอ
มึงไปสยาม
น้องจะไปแล้วไปเขียน
ไปปะ
มึงชวนกูวันที่กูไม่ไปอีกแก พรุ่งนี้ปะล่ะ
เมื่อวานมันก็ไม่ไป
เจ็บ
พรุ่งนี้ไม่ไป
ไม่เรียน
นั่นไงเห็นไหม
อันนั้นไม่เรียนไม่สอน
เจ็บโน่นน่ะพี่นนท์ยืนหลัง
มึงรู้ยัง มีการไม่บอก
รู้เมื่อกี้
รู้เมื่อกี้ที่กูบอกนะ
เห็นนี่หว่า
เฮ้ยเขาทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยเยี่ยบ
ไหนฝรั่ง
คุยกับแม่เนี่ย
ฟิลิปนะฟิลิปไม่ชอบใส่สูท
เจ็บ
นี่ถ้าแม่กูโทรมาบอกเลย
แดดร้อนว่ะเฮีย
มาวินมีน้ำเปล่า
มาวินมาแวะ
แดดบ้างเลย
มีก็ไม่ให้
เฮ้ยทำไมไม่ให้อ่ะ
มาวินแวะมา
นิวสตูไง
เยอะไม่พากวะ
มาแล้ว
รู้สึกคันๆ
คนรู้จักนั่นเลย
มาวินแล้วมา นี่นะครับมาวินมาแวะนะครับตอนนี้และมาวินก็กำลังแวะมานะครับ
พอเฮีย
มาวินมาแล้วนะมาวินมาแล้วแต่ตอนนี้มาวินแล้วมา
มาใช่ไหม
แล้ว
เอาแล้วครับตอนนี้สถานการณ์แข่งขัน
นี่ เป็นนัดสำคัญนะครับ
ทีมรุ่นน้องชื่ออะไรวะ
นะ
เชวียองบองดองไปเลยเกิดคิดถึงเธอคนเดียวนะจ๊ะ ไม่โยคิดโยคิด โยคิด
ชื่อแม่งยาวดี
ชื่อเอาใหม่ดิเขาใหม่เขาใหม่ เขาใหม่
ครับ
อ๋อทาม
เฮียแล้วไงล่ะเฮียนนท์
รอกลับแล้วเหรอ อ่าโอเคบ๊ายบาย
ฮะ เร็วมากอ่ะ
เลิกกี่โมงเหรอ
มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
จ้าบ๊ายบาย เรียน
กาเตะกาเตะกลับ
โมงครึ่ง ตามไป
อ๋อกองหน้ามันเชื่อใจได้ไง
ครับครับบ๊ายบาย
แม็ก
แม็กเหรอ
ครับ
ไหนวะอ๋อ
อ้าวมาวินเป็นโกไม่เหรอ
โกอะไรอันหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
เออ
ก็มันไม่ได้เอามันไม่มีชุดไง
จริงๆมาวินต้องเป็นโกเว้ย
มันมีชุดเหรอ
เสือมัวนิ่มเปลี่ยนตัว ไม่ใส่เสื้อสุดเสื้อเหมือนกัน
แต่ชุดนักเรียนลงไม่ได้หรอ
โอ้มึงเห็นชุดนักเรียนมันเล่นไหมล่ะ
ไอ้เหี้ยมึงตัดทุกปีเลยวะ
กู
เอาชุดนักเรียน คิวเป็นกรรมการเหรอ
อ้าว
อยากให้น้องเข้าไปเลย
โดนเหรอ โดนใคร
เกมแม่งสนุกขึ้น กี่นาทีแล้ววะเนี่ย
ไม่หรอก
ไม่สนุกว่ะไม่สนุกกับแมตช์ที่แล้วนะเว้ยกูว่า
12 นาทีอะ
มันเล่นรุ่นเดียวกัน รุ่นพี่เราไม่มีอะไรเลย อ๋อไม่ นัดที่แล้วนัดที่แล้ว ของยอดย่า
ขันยาชิบหายอะ
มีคลิป เอ้าแม่นัดมา
แม่ง
ไม่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณแม่งเปิด
ให้ทุกคนให้ทุกคนที่เจอ
เฮ้ย
หลุดสักลูกดิวะ
เนาะ
อ๋อเดี๋ยวไป
ดูสิ
คุณไม่หา
ถึง
เออใครแล้วใครไม่รู้
เฮ้ย
ร้อนเลย
พี่เพชรโหดไป
เดี๋ยว ดูมึงเลย
ไอ้เหี้ยหนอนในแม่งลงไปตากแดดวะเนี่ย
เฮ้ย
สัตว์
ให้มันเดินหลบไปไง
นี่แข่งอะไรวะได้บอล
นี่เขาแข่งให้เปล่า
เราหญิงเดี่ยวไม่มี
จริงเหรอ มึงหมดยุคของยุคทองของยิงฟองไปแล้วเว้ย
ตรงนี้อยู่ทองของมอต้น
ถ้ามอต้นเอาโหดขาดเลยตอนนี้ ยุคทองมอต้น
ว่าตอนนี้
สีม่วงอ่ะ
เฮียเอาแล้วเดี๋ยว
ยุคทองสีม่วงมอต้นมอปลายกากครับ ก็ยีเล่า
ต้องลองจากหน้าโกไปเอาเฮียจริงๆก็หลุดมาฝั่งคนโน้นให้มันไปเอาหน้าโกอยาก
รุ่นพี่เอาโหดแล้วรุ่นพี่เรา ฮะ อืม
ไม่ได้เฮียมันจะเล่น
มีกองหน้า
เสียง
ไหนลูกวะ
เออโยนอยู่
อ๋อ มองหลัง โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวกูเป็นกูเล่นเป็นกูกูไม่กล้า แต่ผีมาโยนลงของกูไม่กล้า ก็ไปแย่งอะไรอ่ะกูกลัวแบบเดี๋ยวแม่ง
เยอะมาก
เชียร์ยอดย่ามาก
อะไร ทำหน้า บุ้ม เย็นแม่โทรศัพท์
เย้ โหดโหดโหดสุดยอดยาก
เฮ้ย
โลโหดเลยโลโหดตอนซ้อม
วิ่งเร็วอ่ะ
เป็นนึกบอก
ไอ้เฮียนุก กดนะ
ฟาวเหรอ กดแล้วฟาวเหรอ
กดฟาวดิ
มันกดเกินอ่ะ
แล้วปกติ
ก็คือ
กดเกิน
อย่างเงี้ยแหละ
กดเกินในกระเพาะ
ฮะกดเกินเพราะกดเกินกระเพาะพ่อมึงอ่ะ
นี่โน
อีโนพ่อมึงอ่ะ
เป็นเหี้ยไงแก
สัตว์เลย
มันดูทุกคนหงอยๆจัง
พอฝนตกว่า
เออฝนตกคือข้ามจัง ฝนก็ใกล้จะตกแล้วนะ
ถ่ายโกบ้างดิเฮีย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกันเดี๋ยวก็ได้ถ่าย
แดดร่มดี
บ้าพูดเป็นเล่นนะ
ไม่ฟาวครับไม่ฟาว ชุลมุมชุลตุ้มชุลเกครับ
ใคร
อืม
ข้างเลยไหม
ลงก็เหี้ยแล้ว
ไม่เอาอ่ะ ซ้อมเนี่ย
เอาปะ
โอ้โหเข้าแล้วมันเงียบขนาดนี้มันก็เหี้ยแล้ว
ไอ้เฮียครั้งก่อนอย่าเข้าเงียบๆเลย
โอ้
ไอ้เหี้ยนั้นมันกี่ลูก
ไม่รูปแรกอ่ะมึงยังงงๆกันอยู่เลย
ตั้งรุ่นเดียว
เฮ้ยนี่เลยไม่เลี้ยงเก่งสัตว์เลย
คนไหนคือไปไหน
แต่มุมอะไรอ่ะ
แล้ว
ชุลมุมชุลตุ้มชุลเก
ดูหัวเหี้ย
เข้าไปนู่น
ส่งนี่หว่า
ไม่ได้มุมอ่ะ
เอาไม่ส่งนี่หว่าโกคิก เอ้ามันไม่ให้กูเตะวะกูงง ได้ด้วยเหรอ
มันเตะไม่เก่งไงได้
เฮ้ยได้เหรอ
ไม่ได้
ไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามเลย
ไม่ได้ไม่ได้
เมื่อกี้
มันออกข้างหลังใช่ไหมโกต้องเตะ
ไม่ใช่เออต้องโกต้องเตะ
ไม่รู้ไอ้เหี้ยกูไม่รู้แล้ว
คือล้ำหน้าวะ ไม่ล้ำหน้า
ไม่ใช่โกเตะ
โอ้ โอ้ยเฮียใจเย็น
อ้าววันนี้กัปตันไม่ลงเหรอวะ
ไม่ได้ลงมั้งวิสุวิสัยไอ้เฮีย อาวุธชีวภาพไอ้เฮีย
ชีวภาพ
อืม อ้าว
เป ผ่านไปไว เฮ้ย เฮ้ย เฮียต้นเฮียต้น
เว้ยเร็วเว้ยเอาหน่อยนอน
สันมา
อะไรไม่เชียร์น้องเหรอเนี่ยปุ้นอยู่ใกล้
<laughs> เงียบเลย
ไอ้หน้านี้นี่เดียว
ไม่เป็นไรเราไม่ทำร้ายกัน
ไอ้นนท์ก็ไม่เตะ
กินโอเค
เฮ้ยเฮียนนท์เตะได้อยู่เห็นเคยเห็นมันเตะอยู่
เฮ้ยนมมันเตะแรงไม่เหรอวะ
เชียร์ดิพูดเชียร์ดิ
อันนี้ก็ไม่ใช่เพื่อนพี่นะ
มึงทำอะไรแม่งก็แรงหมดเลยแค่นนท์อะ
เพื่อนพี่สองสามคนสี่หลายคนอ่ะ ไม่กี่คน พี่ปวดท้องว่ะ
ไปที่ดิ
ไม่ใช่ปวดขี้
ไอ้กูถือกล้องให้ป่ะ
ปวดท้องอ่ะ มันไม่ได้ปวดท้องอย่างนั้นอ่ะปวดท้องแบบทำอะไรไม่ได้อ่ะแบบกดเกินอ่ะ
กดเกิน
เยี่ยแก่ แล้วอีโนดีกว่า
อีโนมันใกล้กดเกินเหรอเออว่ะ เฮ้ยขึ้นมา
เครื่องร้อนเวอร์
คนมาดูเยอะเยอะ
เปลี่ยนเสื้อนะ
อืม
เอาวะโทรศัพท์ดัง เอาเป็นตัว
ยิ้มเหี้ยยิ้มยิ้มยิ้ม
คนไหนที่มึงบอกว่าโหดอะ
ฮะ
คนไหนที่มึงบอกว่าโหด
กูบอกตอนไหนวะ
มึงบอกไอ้ กูบอก
เชี่ยมั้ง
มันไม่ได้อยู่ในเนี้ย
มึงกับไอ้เหี้ยอีกแล้ว ชอบจำผิดไอ้เหี้ย ชอบทำเรื่องชั่วๆเหมือนกัน
เออมันไม่อยู่ในนี้
ไอ้พวกมึงใจเย็นดิวะ
ชอบจำผิดอย่าพูดไป
ไม่แสดงว่าไม่อยู่ทีมนี้ เออ เออเพื่อนไม่เฉยๆไม่ได้มา
ออกเลยเดี๋ยวมุม ฟัดไอ้เหี้ย
เย็นแค่
นุกเปิดนุกเปิด
มันขึ้นไปกันอย่างนี้
เอาไงดีวะ
เออโหได้ อะไรบ้างนี่นะดินแดงเนี่ยนะ เออ ดูโหดไม่กองหลัง เอา
เมนู
เอาเหรอ
เนี่ย เดินเป็น 1-0
เอานี่คือสกอร์วะเนี่ย
เออ1-0มาดีเนี่ยเฮีย
เอาเหรอ1-0นะ
เออว่ะ 1-0มาดีเลย
อะไรวะ อ๋อ
ไอ้
0-1
เหี้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยอย่าว่าเรา
ถ้าไปยืนกลางสนามก็เป็นอันนั้นได้
คอมเมนต์ใต้สกอร์ได้ดี
สกอร์ได้
เอานี้1-0แล้วเหรอ
ยัง
ยัง
ไม่รู้ไม่อยู่ทีมยอดยาวอ่ะ
ไม่ลงอะไรสักอย่าง
มึงไม่ลงอ่ะ
ลงไม่มาร้อน เอาขึ้นมา
ไม่รู้เรื่องนี้หรอก
โอ้โอ้
ก็ยังคุยอยู่กับมึงทุกวันจะไปรู้ได้ไงวะ
ตรงนี้ก็ชัดดีเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยหมาแล้วยิงดิยิงเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ต้องยิงแล้วเฮีย
เฮ้ย
พี่ใจเย็นเฮีย
แม่งจับลูกเหมือนยันโฟมเลยเนี่ย
เอาแล้วเหี้ยเอาแล้วเหี้ยยิง
อีกสักช็อตไอ้เฮียโอ้ย
พูดอีกประโยคเลย
อะไรวะ
ลูกน่าเสียดาย
นี่ครับคนยิงเมื่อกี้
น้องไม่ให้พูดเลยครับ น้องไม่บอกกูเลย
ยังไม่พลาดว่ะ
อะไรนะ
กูบอกให้ไม่เห็น
ไม่ได้บอกกูนะไม่ได้บอกกู
นี่
เฮ้ย
นี่ไป นั่นแหละนั่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ย
อีกแล้วนะ กว่ามันจะเสร็จก็
เฮ้ย
สวยแล้ว
ตะลุย
คนเดียวเลย
โอ้ลูกชิ้นเลย
จะหมดเวลาแล้วเฮีย
อะไรนะพี่ถามว่าอะไรนะ
เขี่ยก็น่าจะหมดแล้วมั้ง
ครึ่งแรกก่อน
25 นาทีแล้วเนี่ย
เมนี่ครึ่งแรกครึ่งหลังเหรอ
ครึ่งสามอะ quarter สาม
โอ้สูงมานานแล้วเหรอ
quarter สามแล้วเนี่ย
อะไร
0-0ครึ่งแรกไอ้เฮีย
หมดที่สาม
ครึ่งละ25ประมาณ25ครั้งก่อนอะ ไหนลูกวะ โอ้ย เฮ้ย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 อย่าเพิ่ง นั่นไง จบแล้วครึ่งแรก 0-0พัก
บอกแล้วสูสี